Healthy Times ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพ สวัสดีค่ะ พบกับ Healthy Time ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพ อู๊ดวินีนาถสุรกำแหงนะคะ คุณผู้ฟังกินเจไหมคะ ต้องถามแบบนี้เพราะว่าช่วงนี้ช่วงเทศกาลถือศีลกินเจค่ะ เป็นหนึ่งงานบุญใหญ่ของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ หรืออาจจะเป็นคนทั่วไปนะคะที่อยากจะดูแลสุขภาพค่ะ อยากจะลด อยากจะงดเรื่องของการบริโภคเนื้อสัตว์นะคะ คุณผู้ฟังก็หันมาทานเจอาจจะถือเอาช่วงเทศกาลกินเจนี้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของการงดเว้นจากการทานเนื้อสัตว์นะคะ เพื่อสุขภาพก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ คุณผู้ฟัง ทีนี้การกินเจแน่นอนว่าอาหารเจอย่างที่เราเราทราบกันก็คืองดเรื่องของเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ รวมไปถึงพวกผักต่างๆที่มีกลิ่นนะคะ คุณผู้ฟังก็จะงดไปด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่คือโอ้โหแน่นอนงดอยู่แล้วนะคะ คุณผู้ฟัง แล้วก็จะเน้นในเรื่องของการทาน ถ้าหากว่าเป็นโปรตีนก็จะเป็นโปรตีน จากถั่วเหลือง หรืออาจจะเป็น โปรตีนเกษตรนะคะ คุณผู้ฟังคะ ซึ่งก็จะมีการนำมาปรุงเมนูต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้ ได้ทานเป็นอาหารเจนะคะ คุณผู้ฟัง ทีนี้ เวลา นอกจากผักแล้วนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของโปรตีนเกษตรด้วยนะคะ ทีนี้บางคนอาจจะกังวลว่า เอ๊ะ หากว่า เรายังไม่เคยทานอาหารเจมาก่อนเลยเนี่ยนะคะ แล้วอยากจะเริ่มทาน แล้ว ต้องทานยังไงนะคะ ทานยังไงดีเพื่อที่จะส่งผลดีต่อสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคือไม่เน้นหนักในด้านแป้งมากเกินไป เพราะถ้าหากว่าเราเน้นแป้งมากเกินไปแน่นอนค่ะว่ามันก็จะอาจจะมี feedback ในเรื่องของน้ำหนักตัวขึ้นมาก็ได้นะคะ คุณผู้ฟังบางคนอาจจะกังวลในเรื่องนี้อยู่นะคะ อุ๊ดมีวิธีเรื่องของการกินเจ ให้ อย่างไรไม่ให้เสียสุขภาพมาฝากคุณกันด้วยค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ คุณผู้ฟังอย่างแรกเลย ล้างผักผลไม้ให้สะอาดก่อน อันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานมากเลยนะคะ จะทำอะไรก็แล้วแต่ จะปรุงเมนูไหนก็แล้วแต่ค่ะ คุณผู้ฟัง ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ในช่วงกินเจค่ะ เราจะมีโอกาสได้กินผักผลไม้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็ควรจะต้องระวังเรื่องของสารตกค้างจากยาฆ่าแมลง ในบรรดาผักและผลไม้ให้มากขึ้นด้วยนะคะโดยควรเลือกซื้อผักและผลไม้จากแหล่งจำหน่ายที่ได้มาตรฐาน หรือควรต้องมีป้ายรับรองความสะอาดค่ะ ถูกสุขอนามัยจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และก่อนนำผักผลไม้มากินคุณผู้ฟังควรล้างด้วยน้ำไหลสองนาทีนะคะหรือแช่ด้วยเกลือสองช้อนโต๊ะต่อน้ำสี่ลิตรหากมีน้ำส้มสายชูก็สามารถนำมาใช้ล้างผักได้เช่นกันอัตราส่วนครึ่งถ้วยต่อน้ำสี่ลิตรค่ะโดยแช่ไว้ประมาณสิบห้านาทีจากนั้นก็นำมาล้างน้ำสะอาดอีกสองครั้งนะคะคุณผู้ฟังนี่คือวิธีแรกล้างผักผลไม้ของคุณให้สะอาดนะคะ ต่อไปค่ะลดอาหารเค็มจัดและหวานจัดนะคะคุณผู้ฟังเครื่องปรุงอาหารเจหลักๆเลยก็จะเป็นซอสซีอิ๊วน้ำตาลนะคะซึ่งหากคุณเป็นคนที่ชอบกินอาหารรสจัดก็อาจเผลอปรุงอาหารเจด้วยเครื่องปรุงเหล่านี้มากเกินปกตินะคะซึ่งก็อาจทำให้เสี่ยงต่อโรคไตและเบาหวานได้ฉะนั้นเนี่ยพยายามอย่ากินเค็มจัดหรือหวานจัดจะดีกว่านะคะคุณผู้ฟังคือไหนๆเราก็งดในเรื่องของรสชาติอาหารเนื้อสัตว์แล้วนะคะก็ ควรจะงดในเรื่องของรสชาติที่มันจัดจ้านลงไปด้วยนะคะเพื่อสุขภาพร่างกายที่ดีของตัวเราค่ะ กินแป้งให้น้อยค่ะ อย่าลืมว่าอาหารเจส่วนใหญ่อุดมไปด้วยแป้งเน้นๆเลยนะคะดังนั้นหากเป็นไปได้พยายามเน้นกินผักเต้าหู้ด้วยการปรุงสุกแบบต้มและนึ่งนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีแล้วก็รูปร่างที่สมส่วนของคุณด้วยนะคะคุณผู้ฟังกินแป้งให้น้อยเน้นผักผลไม้นะคะสุดท้ายคือกินโปรตีนให้มากค่ะ แม้ช่วงเจเนี่ยนะคะเราจะงดกินเนื้อสัตว์แต่ก็ยังมีโปรตีนจากพวกถั่วเต้าหู้ฟองเต้าหู้แล้วก็โปรตีนเกษตรนะคะเป็นตัวเลือกเพื่อสุขภาพอีกทางหนึ่งดังนั้นหากไม่อยากให้ร่างกายขาดสารอาหารประเภทโปรตีนก็อย่าลืมกินอาหารประเภทนี้เยอะๆนะคะนี่เป็นหลักง่ายๆคุณผู้ฟังค่ะเรื่องของการกินเจอย่างไรที่ไม่ให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพนะคะคุณผู้ฟังคือผักผลไม้ล้างอยู่แล้วนะคะถึงไม่ใช่ช่วงเทศกาลกินเจแต่เชื่อว่าทุกคนก็ล้างผักผลไม้อยู่แล้วนะคะคุณผู้ฟังอาจจะเน้นกันเยอะๆหน่อยนะคะลดอาหารเค็มจัดหวานจัดค่ะกินแป้งให้น้อยแล้วก็อย่าลืมเรื่องของโปรตีนกินให้เยอะๆนะคะคุณผู้ฟังถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เนื้อสัตว์จะไม่ใช่ไข่ไก่นะคะก็เน้นโปรตีนเกษตรเต้าหู้ถั่วเหลืองนะคะก็บริโภคให้เยอะอีกหนึ่งวิธีที่ไม่อยากให้ลืมเลยก็คือเรื่องของการออกกำลังกายการพักผ่อนด้วยนะคะคุณผู้ฟังถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กับข้ออื่นๆเลยนะคะจะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่ดีด้วยถึงแม้จะอยู่ในช่วงของเทศกาลถือศีลกินเจก็ตามค่ะ พบกับ Healthy Time ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพกันได้ใหม่ในตอนหน้านะคะสวัสดีค่ะ Healthy Times ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพ